ต้องไปดูใน YouTube ด้วยนะ
My
ไปดูใน story ไม่เห็นนะจ๊ะ
love language is your time and attention.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะคะ วันนี้นะคะเบลจะทำเค้กนะคะ เค้กที่ตั้งใจทำวันนี้ก็คือเป็นเค้กแบบ เค้กกุหลาบทุกคน คือวันนี้อาจจะเป็นการฝึกเฉยๆนะ คือยังไม่ได้เป็นเค้กแบบจริงจัง เพราะว่าเราขอฝึกทำก่อนว่าเราจะบีบครีมเป็นดอกไม้ได้หรือเปล่านะทุกคน ถ้าเกิดวันนี้เรารอดนะ คุณจะซื้อของมาทำเป็นเค้กกุหลาบที่เราตั้งใจไว้เลย เราจะไปให้เพื่อนนะคะทุกคน คือจริงๆแล้วอะเค้กอันเนี้ยคือแบบตั้งใจจะทำนานแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีเครื่องไม่มีที่หมุนอะที่เป็นแป้นหมุนไว้แบบวางเค้กอะเราเพิ่งซื้อมาเราก็เลยแบบเฮ้ยจะทำให้วันเกิดใครดี ซึ่งวันเกิดผ่านกันมาแล้ว แล้วบางคนก็ยังไม่ถึงอีกนานมาก เราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเค้กให้ใครนะคะ เราก็เลยเฮ้ยเอาโอกาสนี้ทำให้เพื่อนดีกว่า คือแบบตื่นเต้นมาก เพื่อนแบบท้องใหญ่มากๆใหญ่แบบโอ้โห เหมือนแบบจะระเบิดไปตลอดเวลาทุกคน เนี่ยวันนี้ก็คือเป็นกำหนดวันนี้วันที่ 7 มิถุนายนนะคะ เหมือนวันเนี้ยจูนจะแบบจะคลอดแหละ เพราะว่าแอบไปส่องใน story มา story IG คือเหมือนแบบใกล้แล้วทุกคน เพราะว่าไปเตรียมคลอดใส่ชุดแบบว่าใส่ชุดเป็นผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะคลอดวันนี้วันที่ 7 มิถุนายนนะคะ เป็นวันเกิดของน้อง เฮ้ย เดี๋ยวจะทำเค้กวันเกิดให้น้อง แต่ว่ารู้จะให้เราอาจจะแบบไม่ได้ให้วันนี้นะ ก็คงจะให้ตอนที่แบบมันสำเร็จจริงๆ แล้วมันจะสำเร็จหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้หรือว่าเฮ้ยเราต้องไปซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอไปดูนะคะทุกคนไป
ทุกคนคะคือเมื่อวาน <laughs> นี้ตั้งใจจะทำเค้กใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้มันมีเขามาฉีดปลวกที่บ้านพอดีเบลก็เลยเก็บของแบบทั้งวันเลยจนมืดก็เลยแบบโอ้ยเหนื่อยไม่ไหวก็เลยไม่ได้ทำเค้กนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำเค้กนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหน้าตาเค้กของเราจะรอดหรือไม่รอดนะคะ เราจะทำ butter cake นะคะ ก็ต้องใช้เนยเยอะมากๆ
When you spend your time with me, you're speaking my love language. Love language. Love Language when you spend your time with me.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราเอาขนมไปอบเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ตกแต่งหน้าเค้กในตอนนี้นะคะเพราะว่า เบลต้องไปงานศพนะคะ <laughs> คือกว่าจะได้แต่งหน้าเค้กนี่มันแบบมีอุปสรรคหลายอย่างนะคะเดี๋ยวอาจจะกลับมาตอนมืดๆแล้วลองตกแต่งหน้าเค้กหรืออาจจะตกแต่งพรุ่งนี้นะจ๊ะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะแต่มีแววว่าจะต้องได้ทำพรุ่งนี้แน่เลยเดี๋ยวเราไปดูเค้กที่อบนะคะว่าตอนนี้ได้ยังปะ
Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best. Slow down, let me talk to you. Don't tell me about your worries, I ain't staying till the afternoon. I liked you in proximity, but now they're so far from the truth. I loved you from a distance, now I can't even stay close to you. But who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been tracing secrets in your heirloom.
นี่สวยปะ ดอกแรก
สวยสวย ดอกกุหลาบอะ
คอนกุหลาบดอกแรก ไม่โฟกัส แบบโฟกัสแหละ นะฮะแล้วก็เอากรรไกรนะฮะกรรไกรเก็บดอกปั๊บเข้าให้ ก็วางตรงกลาง ปึ๊บ นี่สวยงาม เป็นเค้กสองคนคือทำไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่า ก็พอดูเป็นดอกไม้
I've been pacing circles in my bedroom. I've been tracing secrets in your heirlooms. Who do I call if
เฮ้ยอันนี้เค้กปะเนี่ย เนยละลายหมดเลยแล้วเป็นเนยสดไม่มีเนยขาวเลยนะทุกคนแต่ว่าไอ้ตรงที่ปาดตรงเนี้ยที่ปาดครีมที่แบบ เขาเรียกอะไรปาดครีมเค้กให้มันเรียบๆอ่ะก็ได้อยู่นะรอดอยู่แต่ตรงที่เป็นแบบดอกกุหลาบอะเละละลาย
Outside again.
ทุกคนก็คือว่า ไม่รู้ว่าเราตีนานไปหรืออะไรคือตอนแรกอะมันขึ้นฟูสวยมากคือไข่กำลังฟูเลยคือแบบ ตีเนื้อเค้กแบบดีอะคือเหมือนในคลิปอะที่เขาจะแบบ มีการแบบว่าตีเสร็จแล้วก็เนื้อมันจะได้ประมาณไหนก็คือได้เหมือนเขาเป๊ะเลยพอใส่นมใส่เนยปุ๊บตีตีตีคือแฟบ ไปเลย ตอนแรกมันแบบเกือบเต็มชามอะแล้วมันแฟบไปเลย ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ สุดท้ายแล้วมันก็แฟบอยู่ดี ถ้าเอาไปอบก็คือแฟบ แต่เดี๋ยวไปลองกันเผื่อมันจะ อาจจะได้เนื้อที่แน่นๆหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า ใส่แมสตลอดในการทำขนมนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้แบบ เที่ยงคืน 14แล้วจ้า ก็คือเพิ่งอบขนมเสร็จ คือเมื่อกี้เนี้ยก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ สรุปว่าคือตอนเมื่อกี้มันยุบใช่ไหมตอนที่เราตีขนมมันยุบ แต่ว่าพอไปอบอะทุกคนมันพอมันหายร้อนแล้วอะมันก็ไม่ยุบเหมือนตอนแรกนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนต้นฉบับที่มันแบบนุ่มเด้งอะเนื้อมันอาจจะแข็งนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า มันก็เป็นทรงที่รับได้อยู่เป็นทรงที่สวยงามนะจ๊ะ รสชาติก็เหมือนเดิมอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เบลก็เอาไปแช่ตู้เย็นและแรปไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตกแต่งหน้าเค้กกันนะจ๊ะ ไปอาบน้ำนอนแล้วนะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
That's my crew.
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านจูนแล้วนะคะ จะเอาเค้กไปให้นะนี่ เห็นปะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้ คุณจูนนะคะ เอาเค้กมาให้นะคะ Congratulations นะคะ
ขอบคุณครับ
น้องแฝดอยู่ไหนล่ะ
อืม
อุ้ย น้อง
Set my grills when I'm cheesing. I flow go natural cold. See my wrist, my God. Feed my crib, my God. Baby, all these haters looking like they my God. And it's true, I ride. And it's true, she pie. But I steady mind my business and collect that guap. Think they handle it, but they ain't got a clue. Thinking with that bottom, so I take bread from you. Players on the line.
คือนี่ทุกคนคือตื่นเต้นมากรอหลานคลอดตั้งแต่วันที่7คือแม่อยู่ในห้องคลอดตั้งแต่วันที่7อะแต่ว่ามาออกอีกทีคือวันที่10อะทุกคนทำไมอะคะทำไมอะ
เพราะว่าแบบว่าลูกไม่ยอมเปิดค่ะหมอให้ยาก็ไม่เปิด น้องไม่ยอมออกมาก็เลยต้องแบบผ่าคลอดวันที่10แต่ว่าเข้าไปตั้งแต่วันที่ 6
วันที่ 6เหรอ
วันที่6ใช่แต่ว่าเพิ่งลงวันที่7ว่าเข้าห้องคลอดเออ
อีนาก็ตื่นเต้นมากคอนเกตตั้งแต่วันที่7แบบโอ๊ยจะออกแล้วอย่างเอ๊ะเงียบ
อยาก
ออกวันที่10จ้ะ
เราไปสุ่ม
แล้ว ก็ต้องไปดูใน YouTube ด้วยนะ ไปดูใน story ไม่เห็นนะจ๊ะ ต้องไปดูใน YouTube จ้าเอายอดวิวสูตรโอ้
วิธียูทูบเบอร์
เน็ตไอดอลจ้ามาจ้างได้นะ รับรีวิวนะจ๊ะ เออ ใครส่งพระองค์พระอ้อมอะไรก็ส่งมาได้นะช่องนี้นะ
เออ
ผมขอฝากช่องเดอะต่อไว้ด้วยนะครับ ไว้ติดตามผมสองแฝดนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ตื่นเลยลูก ตื่นนะครับ ลืมตาให้เขาโชว์หน่อย เอาพี่เคฟฝากช่องหน่อยพี่เคฟ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวต่อนะที่ค่ะ
<laughs>
ทุกคนคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย <laughs>
ถูก